ชีวิตครอบครัวพระเอกดัง เรื่องราววันนี้เราจะมาพูดถึงชีวิตครอบครัวของพระเอกดังที่เคยล้มละลาย จนเจ้าตัวต้องไปทำสิ่งนี้เพื่อปลดหนี้ให้กับครอบครัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนนี้ ในตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เขานั้นเป็นอีกหนึ่งพระเอกชื่อดังของวงการ ที่นอกจากจะมีผลงานการแสดงที่ดีและมีคุณภาพ จนมีแฟนคลับทั่วประเทศแล้ว เรื่องหน้าตาและความสามารถของเขาก็ไม่ธรรมดาเลย พอนับว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อของไทยที่ครองใจสาวๆแทบทั้งประเทศ และเขาคนนี้ก็คือหนุ่มยินหรืออนันต์วองนั่นเอง ในปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเขานั้นได้ขึ้นแท่นพระเอกซีรีส์วายแถวหน้าของเมืองไทย เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของแฟนคลับสายวายในไทยเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้ทางเราก็ต้องบอกเลยว่า ชีวิตครอบครัวของเขาลำบากมากจริงๆ โดยเจ้าตัวออกมาเล่าเปิดใจในรายการแฉเอาไว้ว่า การแสดงในซีรีส์ครั้งนี้นับว่าเปลี่ยนชีวิตของเขาไปเลย เพราะครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่ล้มละลาย เคยมีธุรกิจขึ้นห้าง โดยพ่อของเขาทำธุรกิจเสื้อผ้า แต่เจอยุคต้มยำกุ้งก็เริ่มหายไปเรื่อยๆ จนล้มละลาย พอพ่อไปทำงานที่ฮ่องกง คุณยายขายสลัด ขายก๋วยเตี๋ยว หาเงินส่งเขาเรียน และตอนนั้นก็เหมือนเป็นความโชคดี พอมีเพื่อนมาคุยด้วย เกี่ยวกับการหาเงินใน ไอ จี และหลังจากนั้นในงานรวมเด็กม.ปลาย ก็มีคนมารุมขอถ่ายรูป จนเหมือนหลุดไปในเน็ต จนมีผู้จัดการคนปัจจุบันทักมา และได้เข้ามาทำงานในวงการนั่นเองค่ะ